สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูเรย์น่าจะมาสอนวิธีการไลฟ์สดในแอป Prism นะคะทุกคน ไลฟ์สดในแอป Prism นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องมาที่ แอป Prism ก่อนนะคะทุกคน Prism ก็คือ PRISM นะคะ Prism Live นะคะ หน้าตาสีดำๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็กดเข้าไปเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องไปตรงนี้ค่ะ ไปตรงนี้ก่อนนะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างหลังนี้ สวัสดีค่ะ Hello <laughs> อันนี้คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังของ background ของเรานะคะ จะเป็นฉากสีเขียวนะคะ ทุกคนการใช้ฉากสีเขียวเนี่ยก็คือคุณหาผ้านะคะมาขึง แล้วก็เป็นฉากกั้นข้างหลังนะคะ จากนั้นนะคะคุณก็ไปตรงนี้นะคะ จุด 3 จุดด้านบนซ้ายมือนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นะคะ คุณจะเห็นคำว่า Camera Chrome Key New นะคะ คุณกดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปเลย จากนั้นคุณเห็นไหมคะ off on นะคะ ให้คุณกดคำว่า on นะคะ กดเลยนี่ ปุ๊บ อันนี้คือ คุณจะเห็นคำว่า color นะคะจื้อขออนุญาตเอาหัวขึ้นไปก่อน <laughs> color เห็นไหมคะ color นะคะ color คือสีเขียวเนาะ สีเขียวนี่หมายความว่าคุณกดไปดูเลย เห็นไหมคะ แนะนำว่าเราจะต้องใช้สีเขียว เพราะการใช้สีเขียวคือมันจะตัดสีข้างหลังนะคะ ข้างๆต่อไปนะคะ simulate นะคะ simulate นี่เห็นไหม อันนี้แนะนำว่าให้เลือกเป็นที่ 25 นะคะทุกคน เพราะว่าการเลือกที่ 25 เนี่ยมันจะเป็นขนาดที่ สวยพอดี ถ้าเกิดไม่งั้นผมคุณก็จะเขียว อ่ะ ลองดูก็ได้ คุณเรย์น่าจะลองดูนะคะจื๊บ อ่ะ เห็นไหม 22 เป็นยังไงคะ <laughs> เอามาที่เดิม ถ้าเกิดมากมากเกินไป เห็นไหม เห็นแต่ปากเลยเห็นไหม อ้าว คุณเรย์น่าหายไปไหน <laughs> ปรับไปที่ 25 เห็นไหมคะ โอเคเนาะกำลังสวยเลยนะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้ ต่อไปนะคะ sensitivity นะคะ ไปที่เห็นไหมเลข 15 sensitivity แนะนำไปที่ให้เลือกตรงเลข 15 นะคะ การเลือกเลข 15 เนี่ยมันจะพอดีมากเลย แต่ถ้าเกิดเราเลือกมากกว่านั้นล่ะ ทำไงดี ลองดูนะคะ กดเข้าไปเลย เห็นไหมคะ เฮ้ย หายไปแล้ว ตัวเราหายไปแล้วนะคะ แนะนำให้ไปตำแหน่งที่ 15 จึ๊บ อันนี้จะพอดี ลองดูสิ สวยเลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ BG หรือ background นั่นเองตรงจุดนี้นะคะ กดเลยชึบ background ถ้าเราไม่ได้ใส่ background มันก็คือเป็นฉากหลังเมื่อกี้ครูเรย์น่าให้ดูแล้วนะคะ ทีนี้อันนี้คือภาพฉากหลังที่ครูเรย์น่าเลือกมาแล้วนะคะทุกคน ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนฉากหลังใหม่ หรือว่า ฉากหลังที่แบบบางทีเราสถานที่บ้านเรารกใช่ไหมเราก็อยากจะแบบว่ามีฉากหลังที่สวยอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงนะคะ ก็อันนี้เลยค่ะ อันแรกนะคะข้างล่างนี้นะคะคำว่า Prism นะคะ ข้างล่างนี้เห็นไหมจึ๊ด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 ตรงนี้Prism นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปเลยเห็นไหม เห็นไหมมันจะมีหลายอย่างมากเลยให้เราเลือกเลยค่ะ แบบไหน outdoor indoor นะคะ <coughs> แล้วกดเข้ามาเลย สมมุติว่าเอานี้ละกันหน้าต่างชึบเป็นยังไงคะ เป็นยังไงบ้าง โอเคไหม อันนี้คือของ Prism ของแอป Prism ตรงนี้นะคะ เขามีให้นะคะ หรือถ้าเกิดเราไม่ชอบนะคะ ก็อันนี้คือรูปภาพคือแกลเลอรี่แล้วก็กดไปเลยค่ะ แกลเลอรี่ อันนี้คือครูเรน่าเลือกมาแล้วนะคะ เลือกรูปมาแล้ว อันนี้คือครูเรน่าเลือกมาแล้วนะคะ นี่ เปลี่ยนบ้าง เอาฉากใหม่ ฉากนี้ละกัน ถ้าเกิดสมมติว่าเราโอเค เราก็กด done นะคะ DONE done ข้างบนมุมขวาสุดนะคะ น่าดูสิ เป็นยังไง เปลี่ยนไหมอ้าว ดูงี้ เป็นไง สวยไหมคะ สวยไหม <laughs> สวยไหมคะ หรือถ้าเกิดสมมติว่าบางทีเราอยากจะด้านข้างตรงนี้ เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ชึบ มันก็คือจะสลับแบบเป็นกระจกนะคะ หรือถ้าเกิดอันนี้ก็คือด้านบนล่าง <laughs> กลับหัว กลับหัว กลับเหมือนเดิมดีกว่าเดี๋ยวเวียนหัว <laughs> นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราตกลงนะคะ เราก็ทำยังไง เราก็กด done นะคะ คุณก็จะได้ฉากหลังที่สวยงามมาก คุณก็จะเหมือนแบบไปทุกที่บ้านคุณก็สวยงาม ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังอีกทีเนี้ย <laughs> เดี๋ยวจะให้ดู background อีกทีนะคะทุกคน background นี่ไง <laughs> โอเคไหมโอเคไหมดูแตกต่างเลยนะอะแบบนี้ไม่โอเคนะ เดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> กดไปที่ขีด 3 ขีดนะคะ แล้วก็กดไปที่ Camera Chroma Camera Chroma Key New นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็กด on นะคะ ฉากหลัง ติ้งนั่น สวยไหมคะ <laughs> โอเค ทีนี้นะคะ เวลาไลฟ์สดนะคะ ก็ให้คุณกดมาที่ตรงนี้นะคะ ก็คือให้คุณสไลด์มาด้านข้างอีก เห็นจุด 3 จุดข้างบนไหมคะ จุด 3 จุดข้างบนนะคะ เดี๋ยวครูเรน่าจืดมือครูเรน่านี่ไง จุด 3 จุดข้างบนทุกคนเห็นไหมคะ นี่ จุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 คุณลองเลื่อนดูนะคะ เลื่อนที่ 2 ก็คือ reading ก็คือพร้อมที่จะกดไลค์นะคะ เห็นไหมคะ ข้างล่างนี้จะเป็นอันนี้คือ connect นะคะ connect แล้วก็ live นะคะ ก็คือตำแหน่งเนี้ยสีเหลืองนี่คือพร้อม live นะคะ แล้วก็วิดีโอคือคุณสามารถที่จะกดอัดเป็นวิดีโอก็ได้ หรือว่าเป็น photo ก็ได้นะคะ อันนี้คือเป็นไลฟ์นะคะ ก็คือถ้าเกิดคุณกด reading นะคะ reading ตรงนี้คือพร้อมเลย ก็คือกดแล้วมันก็จะ record ให้คุณเลยนะคะ ทีนี้สไลด์มาด้านขวานะคะ เวลาคุณจะใส่หัวข้อนะคะ ใส่ <coughs> การใส่หัวข้อก็คือว่าเราจะต้อง เตรียมภาพมาแล้วนะคะไปที่ media นะคะทุกคนพอไปที่ media ปุ๊บเราก็ทำภาพมาแล้วใช่ไหมแล้วก็เอาเป็นนี้เลย เลือกมาแล้วนะคะ อันนี้เทคนิคนะคะการทำไลฟ์ทั้งที่บ้านรกนะคะอันนี้คือครูเรน่าทำภาพมาแล้วนะคะเราจะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่เราเลยนะคะหรือจะใหญ่ๆก็ได้นะพอดีแบบนี้ก็ได้สวยดีนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถ้าเกิดเรายืนก็จะพอดีพอดีสวยเลยนะคะก็โอเคนะครูเรน่าว่าก็สวยดีนะคะ อันนี้ครูเรน่านั่ง อันนี้นะคะก็คือเป็นเทคนิคที่ครูเรน่าเอามาแบ่งปันหน้าเพจให้กับแฟนเพจครูเรน่าได้รู้นะคะว่าถ้าเกิดบางคนนี่อยากจะไลฟ์สดแบบทั้งที่บ้านก็รกใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็เลย บางทีเรามีลูกเด็กเล็กแดงเพราะเราเป็นมนุษย์แม่ใช่ไหม <laughs> ของมันก็เยอะไปหมดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็แนะนำวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยค่ะตอนนี้นะคะหรือว่าบางคนแบบอยากจะใส่หัวข้อนะคะก็มีแบบหัวข้อด้วยนะ อันนี้ชื่อนี่เป็นแบบหัวข้อการใส่หัวข้อให้คุณกดไปที่ คำว่า เดี๋ยวนะตัว T ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะตัว T นะคะอันนี้คือ media คือใส่รูปภาพนะคะ music นี่ก็คือใส่เพลงก็ได้ด้วยนะคะ text ก็คือใส่ข้อความนะคะแล้วก็ widget นะคะแล้วก็สกรีนนะคะก็คือเหมือนกับ record ที่หน้าจอเราได้นะคะอันนี้ครูเรน่าจะทำใส่ข้อความนะคะตรงนี้ชึบนี่ ก็คุณสามารถที่จะเลือกตัวหนังสือก็ได้นะคะจะเป็นแบบไหนจะเป็นแบบว่าไลฟ์ใน Prism หรืออะไรยังไงคือลูกเล่นนี่คือคุณต้องลองทำดูนะคะคุณถึงจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นยังไงนะคะก็คือสามารถที่จะพิมพ์ข้อความได้เลยนะคะอันนี้คือครูเรน่าพิมพ์แล้วพิมพ์ปุ๊บเราก็กด done done อยู่ตรงไหนตรงนี้นะคะให้กด done พอกด done ปุ๊บข้อความก็จะเด้งมานะคะแล้วก็ทำให้เราเห็นว่าอ๋อถ้าเกิดเราจะเลือกนะคะเราก็เลือกออกมาเลยชึบ สมมติว่าครูเรน่าเลือกอันนี้ละกันมนุษย์แม่ มนุษย์แม่ทำออนไลน์ยังไงให้สำเร็จไวนะคะอันนี้ของครูเรน่าเองนะ พอเรากด done แล้วใช่ไหม พอกด done แล้วนะคะพอกด done แล้วมันอยู่ตรงไหน
ร้อนแม่
ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ขยายออกมาได้นะคะ เห็นไหมคะ ก็ดูสวยดีนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆถ้าเกิดชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืม หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดหัวใจให้ครูเรน่าด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพจครูเรน่าไว้นะถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ